BP CHANNEL ครับ วันนี้ก็ถึงวันที่ฟุตซอลเอเชียนคัพชิงแชมป์เอเชียที่อินโดนีเซียเนี่ยจะถึงรอบตัดเชือกรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ คู่แรกก็จะเป็นการเจอกันระหว่างอิรักกับอิหร่านครับ เวลา 13 15 นาฬิกาบ้านเรานะ แล้วก็คู่ที่2เนี่ยเจ้าภาพอินโดนีเซียซึ่งเข้ารอบรองชิงแชมป์เอเชียเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยจะเจอกับญี่ปุ่นครับ ในเวลา1 ทุ่มตรงนะครับ BG Sport จะถ่ายทอดสดให้ชมทั้งสองคู่เลย น่าเสียดายจริงครับที่ทีมฟุตซอลไทยของเราเนี่ยไม่อาจผ่านเข้าตัดเชือกได้ตามเป้าหมายนะครับ เพราะเราพลาด แพ้ให้กับอิรักในรอบ 8 ทีมไป 4-2 นะครับ ในเกมที่เรามาโดนอิรักเล่นงานครึ่งหลังนะครับด้วยลูกโต้สวนกลับคมๆคือเราเนี่ยมีจุดอ่อนที่เห็นได้ชัดในเกมนี้คือเรื่องเกมรับครับ การขาดสมาธิในการประกบตัวผู้เล่นนะครับ ขณะที่อิรักเขาวางแผนการเล่นมาดีนะครับฉวยโอกาส ทำได้นะครับ ในจังหวะที่มีโอกาสยิงประตูก็ยิงได้เลยนะครับ ก็เป็นความเด็ดขาดตรงนี้ ซึ่งความผิดพลาดตรงนี้คือโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามแฟนบอลก็อาจจะไม่โทษเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งเข้ามารับงานแค่ 20 กว่าวันนั่นเองนะครับคือทำทีมชนะ 3 นัดรวดในรอบแรกนะครับ แล้วก็ผ่านเข้ามาถึงตรงนี้ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ละแต่ว่าผมก็ชื่นชมโค้ชหมีที่อันอกรับผิดชอบเต็มที่ไม่โทษอะไรทั้งสิ้นนะฮะก็บอกว่าเป็นกลยุทธ์แท็กติก เรื่องจิตใจนักเตะนะครับ ที่ เล่นครั้งนี้ทำให้แพ้อิรักไปก็ต้องกลับมาปรับปรุงแก้ไขครับ ว่าผมได้คุยกับคุณป๋อมบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจศิริวัลนะครับ หลังจากที่บินกลับมาถึงเมืองไทยเนี่ยก็บอกว่าหลังจากนี้ไป ทีมฟุตซอลไทย นะครับในยุคใหม่เนี่ยจะต้องไม่พลาดอีกแล้วนะครับ ในทัวร์นาเมนต์ที่เหลืออยู่ในปีนี้นะครับ ทั้ง ทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียน โดยเฉพาะเราจะเป็นเจ้าภาพด้วยครั้งนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะในช่วงเดือน 5 ถึง 12 เมษายน นะครับ อันนี้ต้องเต็มที่เลย เพราะว่าจริงๆแล้วถือเป็นงานหนักนะ เพราะว่าตอนนี้ทีมในอาเซียนฟุตซอลเนี่ยถือว่าเข้าฟุตซอลโลกหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนาม ไทย หรือแม้กระทั่งออสเตรเลียที่จะมาเล่นกับเราในครั้งนี้ด้วย เป็นงานหนักครับ แต่ว่าเป้าหมายเรายังอื่นไม่ได้ ต้องเป็นแชมป์ไม่ได้ครับ เราพลาดมาทั้งซีเกมนะครับ พลาดมาทั้งชิงแชมป์เอเชีย 2 ทัวร์นาเมนต์ติดกัน เพราะฉะนั้นอะไรที่เยียวยา เราก็ฟื้นศรัทธาแฟนฟุตบอลได้ดีสุดคือคว้าแชมป์อาเซียนในบ้านเราเอง ซึ่งเกมเนี่ยจะเตะที่นนทบุรีสเตเดียมนะ ก็ไปเชียร์กันเยอะเลย จากนั้นช่วงปลายปีมีทัวร์นาเมนต์สำคัญก็คือเอเชียนอินดอร์เกมครับ ตรงนี้ บิ๊กป๋อมก็วางแผนที่จะไปเก็บตัวในตะวันออกกลางครับก่อนที่จะบินเข้าซาอุดิอาระเบียนะครับ ถือเป็นแผนการเตรียมทีมนะครับ แล้วก็ทำให้ ทีมสมบูรณ์ที่สุดชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยมีข่าวดีว่าจะเป็นช่วงของฟีฟ่าเดย์ที่ เจ้าเม็ด มูหมัดบุสมานมูซานะครับที่สามารถมาเล่นได้ในช่วงแมตช์หลังๆด้วยนะครับ ก็รอเชียร์ต่อไปครับ คือเรารู้จุดอ่อนว่าอะไร เรายังอ่อนอยู่ อะไรที่เราต้องปรับปรุงก็ไปปรับปรุงให้ดีซะนะครับ หวังว่าฟุตซอลไทยจะยังสร้างความสุขให้กับแฟนฟุตซอลต่อไป โดยเฉพาะสมัยหน้า เอเชียนคัพนะครับ ปี 2028 ซึ่งจะ qualify ไปฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายนั่นแหละครับ เป็นครั้งที่สำคัญที่สุด เราจะพลาดไม่ได้อย่างเด็ดขาดครับ